Hi guys, you can call me Emmy นะ Uh, let's speak English together จ้ะ Okay, first I will tell you about me. I love watch Thai and Korean movie. I love dog and cats. I really like to eat noodles and I am very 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 beautiful. เนี่ยแหละปัญหาใหญ่ คือมี่อ่ะพูดชิวๆเล่นๆขำๆแบบไม่เป็นทางการอ่ะได้ แต่พอเป็นการเป็นงานขึ้นมาเนี่ยเป็นใบ้นะจ๊ะ แล้วตอนนั้นเนี่ยไปเจอซีรีส์เรื่องนึงเขาก็บอกว่าเนี่ยเราเรียนภาษาอังกฤษจาก engoo เพื่อการทำงานสมัครงานได้ เราก็เลย search เลย search หา แล้วก็ทุกอย่างไวมากค่ะ ซื้อคอร์สเรียบร้อย สาม เดือน First of all, I would like to say thank you for giving me an opportunity to introduce myself. My name is Emmy. I'm twenty-six years old. I'm currently working as account executive. อ่าเป็นเรื่องความมั่นใจแล้วก็ความกล้าที่จะพูดค่ะที่เปลี่ยนแปลง สมัยก่อนไม่มีความมั่นใจเลยในการพูด เราก็เลยลงเรียนไปปุ๊บ เราก็เลือกเรียนภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจ เรียนไปได้ สาม เดือนรู้เรื่องจ้ะ อย่างภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าเรากลัวภาษาอังกฤษเราวิ่งเข้าใส่ฝรั่ง เอ้ย ครูฝรั่ง เพราะว่าที่นี่นะ engoo มีให้เลือกสเปค ไม่ใช่ละ อาจารย์หลายประเทศก็เลือกได้เลย เพราะว่าอาจารย์เนี่ยใจดีใจเย็น ไม่ว่าจะมีทักษะหรือไม่มีทักษะอาจารย์เข้าใจเรา มาเรียนเถอะค่ะ แล้วจะตกหลุมรักภาษาอังกฤษโดยไม่รู้ตัว